หินของคนโบราณ และก็วิธีการขยับหินของคนโบราณ ไม้สองอันที่อยู่ข้าง นะครับนี่คือวิธีการขยับ เพื่อให้น้ำหนักมันเบาลง นะถ้าเราจะยกด้วยมือแบบนี้มันก็คงจะยากนะ แต่ถ้าเราใช้สองอย่างเงี้ย สมมติว่าเราอยากจะหมุนซ้ายก็ดันอย่าง ดึงกับดันมันจะเบามาก แล้วถ้าเราอยากจะยกให้มันขึ้นให้พี่อุ่นกดเอง พี่อุ่นกดยังไงเพราะเขาพุก
เขาผมไม่ให้ยกไม่ให้ยกของ
ไม่ใช่ทำท่ายกแต่ให้ขยับมือได้นิดนึง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแป๊บนึง เราจะยกให้ได้
ตั้งใจ ไม่เป็นไรค่ะเป็นแต่เราเรารู้ทำท่าว่าเออพี่อุ่นยกหน่อยนึงโอเค
พอแล้ว
พอแล้วพี่ไม่ต้องขนาดนั้น
ทุ่มมา
ไม่ไม่เดี๋ยวยังไม่
แต่ยกง่ายขึ้นเลยเยอะเลย
พี่ทำท่าพี่ไปทำท่าอันหน่อยค่อยอันหน่อย
มาเป็นแบบให้หน่อยดิ นี่นี่เนี่ย เอาสาวเนี่ย
เป็นเป็นแบบให้หน่อยเออ
แค่แค่จับอย่างเงี้ยแค่จับ
แค่ยืนจับเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยกถูกเออขนาดนั้นแหละ
อ่าโอเค
เออมองกล้องนิดนึง
เยี่ยม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โหลอยหวิวเลยเนี่ย
พี่ต่อเล่าต่อได้เลยค่ะ
พูดต่อเลยค่ะ
เล่าต่อได้เลย
แล้ว
หันหน้าไปทางอาหน่อย
อันนี้วิธีการยกนะ
ยังไม่ทันได้ยินเลย
แล้วเมื่อจะยกอย่างนี้ตัวปราสาททั้งหมด สร้างขึ้นมาจะติดกับแม่น้ำ ประเด็นสำคัญที่สุดคือวิธีการจะคัดหินนะ ให้ส่วนหน้ามันเข้ากัน เราเทน้ำเราก็ก็ขัดโยกอย่างนี้ ส่วนที่คาดจากกันมันก็เป็นตัวเชื่อม เหมือนปูน ฉะนั้นสวนเดือยเนี่ย จะไม่ลึกมากนะ ถ้าลึกมากแล้วมันจะเด้ง แล้วการที่ตีเข้าเนี่ยคือสาม สามคอนอ่ะ
สามคอนหนึ่งสองสาม
หนึ่งต่อสามนะ ถ้าสี่ปั๊บมันจะเด้งออกเลย เหมือนกันปีนต้นตาลปีนมะพร้าวปีนต้นไม้ คนเราก็ใช้พวก ลิ้มแบบนี้แหละ ตอกเข้าเนื้อไม้แค่สามโป๊กสามโป๊กขึ้นเลย
ปีนขึ้น
นะ เลยตรงเนี้ยมันเป็นเดือยที่ภาคลาก นะเพราะว่าการที่บรรทุกหินจากโอทมอดับ จากพนมกูเลนเนี่ยเราใช้สองเส้นทางในการโยกย้ายหินหนึ่งคือใช้ช้าง สองคือใช้เรือ ที่เคยเห็นเรือบรรทุกหินไหม เรือบรรทุกหินกับเรือบรรทุกน้ำนี่ต่างกันนะ กับเรือบรรทุกคน เรือบรรทุกคนคือคนนั่งบนเรือ
หนักไหมป๋า
เรือบรรทุกน้ำน้ำอยู่ในเรือ แล้วเรือบรรทุกหินล่ะ
กินอยู่ข้างล่าง
เรือบรรทุกหินคือหินอยู่ในน้ำ
อ๋อมัดมัดกับเรือ แล้วมันจะลอยมาลากเหมือนลากอ่ะ
คือ
มันไม่ถ่วง
คือเขาจะใช้เรือคู่อย่างนี้ เราก็ใช้ไม้คานคู่กับเรือสองลำ
อืมก็มาถึง
นะตรงกลางเป็นที่วางหินลง
ลากไป
ไปในไปในน้ำ ฉะนั้นหินน้ำหนักหินทั้งหมดมันจะดึงดึงเรือลง
อืม
นะ น้ำหนักเนี่ยจะ balance แต่ถ้าเราวางบนเรือปั๊บ
จม
น้ำหนักมันอยู่ข้างบนมันก็คว่ำ อันนี้เทคนิค นะ ฉะนั้นเมื่อเทคนิคตรงนี้เมื่อเมื่อมาถึงที่ปราสาท เราเห็นว่ามันสูงมากจริงๆนะ
อืม
ในจำนวนหกสิบเมตรเนี่ยมันสูงมากจริงๆเขาจะแบกหินขึ้นได้อย่างไร อันนี้เป็น
ลงความอยู่
คำถามที่นักพอสมควรนะ ฉะนั้นภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า ramp
แหลม
รู้จักว่า ramp ไหม คือคูน้ำโดยรอบเนี่ย เราขุดดินขึ้นมาแล้ว เมื่อเราขุดดินออกไป เราจะลงน้ำทันที ดินทั้งหมดมาถมตัวปราสาท เป็นเชิงในการชักลากขึ้นลงได้ แรงงานวิศวกรก็เดินได้ข้างบนช้างก็เดินได้สัตว์ทั้งหลายก็เดินได้ แล้วก็โกยดินออกไป
สูงแล้วก็เป็นเนินสูงอย่างนี้แล้วก็เอาไปตั้งตรงก่อนเพราะมันนิ่งอยู่มันไม่สามารถลากขึ้นได้พอตั้ง อ๋อมันก็ยังมีฐานดินอยู่ แล้วค่อยเข้า